Podcast นักลงทุน
นำ price pattern สักรูปแบบหนึ่ง ไปสร้าง ไปกำหนด เป็น trade setup ของตัวเราเองได้ ควบคู่กับรูปแบบของ candlestick ได้ นะครับว่าเราอยากจะให้ trade setup เป็นยังไง และทำมันซ้ำวนไปอยู่อย่างนั้นแหละ นะครับบรูซลีเขาเคยบอกเอาไว้ว่า I fear not the man who has practiced uh, one thousand kick ten thousand kicks once but I fear the man who has practiced one kick ten thousand แปลว่าอะไร เขาบอกว่าฉัน ไม่กลัวคนที่ฝึก หนึ่งหมื่น ท่าเตะ ท่าเตะ หนึ่งหมื่น ท่า เออ ท่าทีอ่ะ but แต่ฉันกลัว คนที่ฝึกท่าเตะแค่ท่าเดียวแต่ หนึ่งหมื่น ครั้ง เพราะฉะนั้น trade setup ที่เราทำมาแล้ว ไม่จำเป็นว่าเราต้องไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนอะไรมันบ่อยๆเราฝึกใช้มัน ไป หมื่นครั้งหรือหมื่นชั่วโมงที่เขาบอกว่ามีกฎหนึ่งหมื่นชั่วโมงเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ให้ชำนาญ มันย่อมเห็นประสิทธิภาพประสิทธิผล มากกว่าการฝึก มั่วซั่วตัวเหลงไปเรื่อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีน้องก้าวถามมาว่าถ้ามือใหม่จะเริ่มลงทุนข่าวโควิดกับเศรษฐกิจช่วงนี้น่ากลัวสำหรับมือใหม่ไหมครับ พี่ว่าเป็นช่วงที่ดีและมือใหม่พี่บอกเลยไม่ต้องสนใจเลยว่ามันจะเป็นวิกฤตหรืออะไรก็ตามแต่ นะครับอยากให้เริ่มไปก่อนและสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ อย่าพึ่งหวังที่จะได้กำไรจากมัน ให้หวังถึงการหาประสบการณ์ก่อน ในปีแรกพี่บอกเลยว่าพี่เริ่มต้นเทรดตั้งแต่ปีสอง ด้วยเงินทุนที่มีอยู่ประมาณ สี่หมื่น บาท ผ่านไปเป็นระยะเวลาประมาณหกเดือน สี่หมื่น ของพี่เหลืออยู่ศูนย์บาทในพอร์ตง่ายๆคือพอร์ตแตกอะเอาง่ายๆนะฮะแต่สิ่งสิ่งที่เสียไปเป็นเงินนะ แต่สิ่งที่ได้มามันคือชุดความรู้และประสบการณ์ที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและถ้าเรายังไม่ยอมแพ้ เราก็ยังมีโอกาส ที่จะ เติบโตในเส้นทางเราได้และประสบความสำเร็จในในสิ่งที่เราตั้งเป้าเอาไว้ได้อยู่นะครับถ้าเรายังไม่ยอมแพ้ในเวนี้เนาะแล้วก็ สุดท้ายเนี่ย ตลาดเนี้ย ต่อให้เราขาดทุน ไปกี่เปอร์เซ็นต์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้ามันถึงวันวันหนึ่งปีปีหนึ่ง ที่ทุกอย่างเราครบแล้วองค์ความรู้เราครบแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้ ประสบการณ์ ความเข้าใจในธรรมชาติของตลาดเข้าใจในธรรมชาติของตัวเราเองสี่ข้อนี้ เรามีครบ มันจะคืนกลับมาให้เราทั้งหมดที่เราโดนไป และ กลับมาจนได้ดอกเบี้ยกลับมาด้วยให้เราคิดว่าการขาดทุนที่น้องๆที่เราลงทุนในตลาดไปแล้วนะในช่วงนี้ ถ้ายังขาดทุนอยู่ให้คิดซะไว้ว่า เราเป็นการฝากเงินเข้าไปแล้วกันแล้วเมื่อความรู้และประสบการณ์และเราเข้าใจองค์ความรู้อะไรทั้งหมดเมื่อไหร่ เราจะไปถอนมันคืนมา พร้อมกับดอกเบี้ย พันเท่าหมื่นเท่าก็ว่าไปส่วนคนที่ยังไม่ได้เริ่มก็อยากให้ลอง ลองดูแต่อยากให้จริงจัง เต็มที่ยังไงเราก็อยู่ในสาขาคณะนี้ด้วยยิ่งอยากให้ยิ่งยิ่งมองว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วก็อยากให้ลองด้วยจำนวนเงินที่ยังไม่ต้องเยอะก่อนก็ได้ ปีแรกถ้าเริ่มด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท ห้าพัน บาทอะไรก็ตามแต่ ถ้าในปีแรกน้องไม่ขาดทุนเลยหรือขาดทุนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งหมื่น บาทเหลือแปดเหลือสักประมาณ เก้าพันห้าร้อย หรือว่าจาก หนึ่งหมื่น บาทอยู่ที่เดิม หนึ่งหมื่น บาท กำไรพี่บอกเลยว่าน้องยังได้กำไรนะ อาจจะไม่ได้มาในส่วนของตัวเงิน แต่มันมาในรูปแบบที่เรียกว่าประสบการณ์ ความเข้าใจ ประสบการณ์เนี่ยสำคัญมากๆความรู้ที่เราได้เพิ่มพูนในหนึ่งปีนั้น ปีที่สอง บอกเลยว่าพอร์ตน้องจะเห็นถึงการเติบโตแน่ถ้าปีแรกน้องสามารถรักษาต้นทุนอันนั้นเอาไว้ได้ ยังไม่ต้องไปหวังถึงกำไรแต่อยากให้เอาเม็ดเงินก้อนแรกก้อนนั้นน่ะ ให้เราได้ทราบถึงธรรมชาติของตลาดก่อน อารมณ์ของเราเอง ว่าเราจะได้เจอกับสภาวะอารมณ์อะไรแบบไหนบ้าง แล้วก็ได้ประสบการณ์หน้างานจังหวะที่ action นะครับ
สรุปข่าวหุ้นประจำสัปดาห์
เงินบาทอ่อนค่าสุดในรอบกว่า สิบห้า เดือนครั้งใหม่ ขณะที่หุ้นไทยร่วงลงหลังโควิดอย่างน่ากังวล เงินบาทอ่อนค่าสุดในรอบกว่า สิบห้า เดือนครั้งใหม่ที่ สามสิบสองจุดเก้าสี่ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเผชิญแรงขายอย่างต่อเนื่อง หลังข้อมูลผู้ติดเชื้อ covid-19 ในประเทศยังคงเพิ่มสูงขึ้น และอยู่ในระดับที่สูงกว่าหมื่นรายต่อวันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสัญญาณที่ตอกย้ำความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงวิกฤต covid-19 ที่กำลังมีผลกระทบต่อเส้นทางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทย นอกจากนี้สกุลเงินอื่นๆในเอเชียก็กลับมามีทิศทางอ่อนค่าลงในช่วงปลายสัปดาห์ด้วยเช่นกัน สำหรับสัปดาห์ถัดไป ธนาคารกสิกรไทยมองกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ ถึง สามสิบสามจุดสองศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามได้แก่ ผลการประชุมเฟดที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ สถานการณ์ covid-19 ในประเทศ และรายงานเศรษฐกิจการเงินเดือนมิถุนายนของธปท.ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญประกอบด้วย ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนกรกฎาคม อัตราเงินเฟ้อที่วัดจาก พี ซี อี Core พี ซี อี Price Index ยอดขายบ้านใหม่ ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน ยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายเดือนมิถุนายน ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส สอง ครั้งที่ หนึ่ง และจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ นอกจากนี้ตลาดยังรอติดตามข้อมูลกำไร ภาคอุตสาหกรรมเดือนมิถุนายนของจีน ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส สอง และอัตราเงินเฟ้อของยูโรโซนด้วยเช่นกัน หุ้นไทยร่วงลงจากสัปดาห์ก่อน โดยดัชนี set ปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ จุด ลดลง หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อน ขณะที่มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสองจุดแปดเก้า ล้านบาท ลดลง หกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อน ส่วนดัชนี เอ็ม เอ ไอ ลดลง ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ มาปิดที่ ห้าร้อยเจ็ดจุดหกห้า จุด หุ้นไทยร่วงลงแรงช่วงต้นสัปดาห์หลังจากทางการยกระดับการควบคุมสถานการณ์โควิดในประเทศ ส่งผลให้มีการเทขายหุ้นทุกกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มธนาคาร การเงิน และพลังงาน ซึ่งมีปัจจัยลบเพิ่มเติมจากราคาน้ำมันโลกที่ปรับตัวลง หลังที่ประชุม โอเปก พลัส มีมติเพิ่มกำลังการผลิต หุ้นไทยฟื้นตัวกลับมาได้บางส่วนระหว่างสัปดาห์ จากแรงซื้อคืนหุ้นกลุ่มธนาคาร หลังผลประกอบการกลุ่มธนาคารไตรมาสล่าสุดออกมาดีกว่าที่ตลาดคาด อย่างไรก็ดีหุ้นไทย ปรับตัวลงอีกครั้งช่วงปลายสัปดาห์ ท่ามกลางความกังวลต่อสถานการณ์โควิด สำหรับสัปดาห์ถัดไป บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมองว่า ดัชนีหุ้นไทยมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ และ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุด ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดตามลำดับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามได้แก่ การประชุมเฟดในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ สถานการณ์ covid-19 ทั้งในและต่างประเทศ ประเด็นเกี่ยวกับวัคซีนต้าน covid-19 และมาตรการในการควบคุมสถานการณ์ covid-19 ในประเทศ รวมถึงการทยอยประกาศผลประกอบการไตรมาส สอง ของบจ.ส่วนข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญได้แก่ ยอดขายบ้านใหม่ ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน รายได้และรายจ่ายส่วนบุคคล รวมถึงอัตราเงินเฟ้อที่วัดจาก พี ซี อี Core พี ซี อี Price Index เดือนมิถุนายน ตลอดจนตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส สอง ขณะที่ปัจจัยต่างประเทศที่สำคัญอื่นๆได้แก่ ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส สอง ปี หกสี่ และดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนกรกฎาคมของยูโรโซน ตลอดจนกำไรบริษัทภาคอุตสาหกรรมเดือนมิถุนายนของจีน
สรุปข่าวหุ้นประจำสัปดาห์